เอา
อ๋ออ๋อมันสั่งเยอะขนาดนี้เลยค่ะนี่
คือว่าเอาศาสตร์มาล่ะ
แล้วลูกพี่ลืมป่ะ ลูกพี่ลืมเดี๋ยวตอนแรกลูกพี่พามาไหม ใส่เออใส่โทรศัพท์เธอลูกน้อง
พ่อไม่ป่วยพ่อไม่ค่อยไปตดมาดูนี่เด้อ
ใคร
พ่อ
พอเธอเหรอ พอเธอได้มามาตกปลาอยู่บ่ อุ้ยดูดิมันได้อยู่เด้สาวเนาะ ไม่เขาต้องหามุมดีกว่านี้ไหม
เดี๋ยวมันตก
มันบ่มีแนวดันว่ะ มันได้อยู่นะทุกคนดูดิ
เฮ้ยรถไฟกันไหม
มันนี่พาสองคนนี่มาออกนอกสถานที่นะคะ เป็นผู้ซอยถ่ายรูปนะจ๊ะทุกคนค่ะ เอา มันบ่มีขาตั้งว่ะเฮ้ย
ใช่
แสงตรงไหนได้อ่ะ
ต้องถูน คุย คุย คุย
ไหนพอเธอชอบไปตกเบ็ดอยู่มั้งไง
ตรงนี้นั่นแหละมันพ่อ มันตอนสอนดัน
เธอเธอเธอมาเว่าเพื่อนพอเธอให้ฟังนะ
เฮ้ย พ่อ พ่อเป็นเด็ก พ่อตอนเด่นอ่ะพ่อตอนเด่น เมื่อตอนเป็นได้ปลาได้เลยอ่ะ
พอเธอตกเบ็ดได้ปลาเหรอ
ว่าแม่ ตอนเด็กอ่ะ
ใคร
แม่ พ่อ ตอนเด็กอ่ะ พ่อค่อยไปตดตัวเดียว โอ้พี่ เดี๋ยวมันถูกกับต้องอีก
เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง ได้ไหม ได้อยู่นะอุ้ยบรรยากาศดีอยู่เด้อ
โอ้ย
นี่ลูกพี่ได้แล้วลูกน้อง นี่อ๋ออุ้ยอันนี้มันหมุนได้อยู่เด้อนี่ เนาะดูดิ
พอจีหัวนี่ อู้อู้เอ๊ะ
อย่าอย่าซูนเร็วอย่าซูนนะ อุ้ยมันได้อยู่นะมันเมิดไหม <laughs> เอาคือแถวลูกน้อง มันเมิดไหมวะ
มันบ่มือ
อย่า
ได้ไหม
อุ้ยเขากระสูดตายยิ่งกว่าวะเฮ้ย เอา นะ มันได้ไหมได้อยู่นะแต่ว่าเนี่ยแรง
ไม่รู้หัว ตาตาตาพูดนี่ละตาตา อ่ะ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 
ได้ไหม
เช็คข้าวว้าว
อุ้ยมันมืดไหม
ว้าว เจ๊ป้าดิเกนเลย
ได้ไหมได้อยู่นะ
ป้านี้บุตอมพูด
อุ้ยบรรยากาศดีอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
คอยว่าคอย
อุ้ยบรรยากาศดีนะ
คอยซื้อว่าคอย
อ่ะลูกนั่งโหนนะ บัวของเล่นเด็กน้อยนะคะทุกคนค่ะอุ้ยเลือดว่าลูกน้อง อุ้ยลูกพี่คิดว่าสมัยลูกพี่ไว้กระเตาะเป็นตอมไปไหน มาพี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง คนหนึ่งกับสีนี่นะจ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว แป๊บ อ่ะนี่อันนี้ <laughs> กูคำว่าตอม
ไอ้ก็จะเป็นไหม
เฮ้ยอันนี้มันหมุนได้สามร้อยแปดสิบเลยนะเฮ้ยเนาะดูดิ เนาะ ดูดิ ได้นะ ป้า ตื่นสอบมาบ่ได้เวียกในงานนี่อย่างเนาะมาหาทายแต่คลิปที่ <laughs> ส่งเด็กน้อยเสร็จแล้วตอนนี้ก็กระสิเป็นเวลาของปุ๋ยกับเด็กน้อยสองคนนี้แล้วนะคะมื้อนี้นะทุกคนค่ะโอ้ ค่ะลูกพี่โหนมันสิหักบ่วะ
หัวมันแข็งแรง แต่มันยัง ออกเด้อ
โอ้โห เหมือนพาเด็กหน่อยมามาเล่นเลยอ่ะ อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน ดูดิ ใส่ลูกพี่ร้องโหนนะ
เอาไป โดนใจ ต้องจะแน่นๆนะเฮ้ยป้า ป้า ป้า คุณ จะแน่นๆนี่จะ เป็นกันเล่น
โอ้ยจะหักบอลลูกน้อง
ป้าหาดอกเจ้าจะแน่นๆ วิ่งไปแล้วก็เออวิ่งไปแล้วก็จะ จับ จับแล้วก็วิ่งไปแล้วก็เอาขาขึ้น
โอ้เขาพากูทอดเราหัวทอ
วิ่งไป โอ๊ย
อุ้ยฝ่ามันเจ็บเลยนะ
ไม่ถอย
สุขภาพกูมันเล่นอย่างดอกมึงนี่ล่ะ ต้องโหนเปล่า
ก็พวกเป็นผมนำขาปลาก็โดน
โอ๊ย เจ็บว่ะเฮ้ย เด็กมาพาฉันมาเล่นอะไรวะ
เปลี่ยนไปแม่นเลย
เออฉันพ่อหอดบ้านหอดซองหรือเจ๊เหลียงฉันพ่อหอดบ้านเลย
เจ้ายังให้ได้สีดู ใบไม้ ไปปุยดู
เนี่ย
ใบไม้
ใบไม้เออ
เนี่ย จะจะวิ่งไปได้ก็เอาขาขึ้น
อุ้ย
เฮ้ยกูหลง
เขามาปิดคลิปนี้พร้อมกันดีกว่าฮะเดี๋ยว
ปิดคลิปเหรอ
ไม่ตัวพี่สิถ่ายรูปแล้วไงเดี๋ยวเขาปิดคลิปแล้วมาตอม ตอมมาพี่
ทำอะไร
มาปิดคลิปพร้อมป่าเร็วๆ มาอย่ามา อย่ามาพี่น้องมา มาปิดคลิปดีกว่าเอ้ยสิได้ถ่ายรูป เอาละค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะปุ๋ยกับเด็กหน่อยนะคะกระสิบขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาของปุ๋ยกับเด็กหน่อยแล้วเนาะกระสิพาเด็กหน่อยมาเล่นม่านเลาะเมืองหนอง